ชาวชุมชนหนองหอยเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่ครับเดินลุยน้ำที่ท่วมสูงออกจากบ้านพักหลังจากแม่น้ำปิงไหลเข้าท่วมเป็นบริเวณกว้างนะครับจุดนี้อยู่ติดกับตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีครับเป็นที่ตั้งของวัดเจดีเหลี่ยมวัดเก่าแก่ในชุมชนนะครับทำให้ชาวบ้านกังวลครับว่าโบราณสถานจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหลายคนบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้กระทบทั้งการเดินทางแล้วก็การอยู่อาศัยครับ
คือเข้าเข้าข้างใน ข้างหลังนี่เป็นชุมชนทั้งหมดเลยนะฮะ มีแต่บ้านเรือนเยอะแยะมากมาย และนี้เดือดร้อนกันหมดครับรถออกไม่ได้เพราะมี ข้าวปลาอาหารยังไม่มีใครเข้ามาในนี้เลยนะครับยังไม่มีใครมาแจกยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็เทศบาลเข้ามาดูแลอยู่แต่คงยังไม่ทั่วถึงและตอนนี้น้ำกำลังเริ่มเพิ่มระดับเรื่อยๆ
เช่นเดียวกับชาวบ้านบ้านกลางหมู่ที่สามตำบลหนองหอยค่ะต่างก็เร่งบรรจุกระสอบทรายเพื่อนำไปเสริมแนวป้องกันแม่น้ำปิงที่ไหลเข้าท่วมพื้นที่ชาวบ้านบอกว่าเคยถูกน้ำท่วมหนักมาแล้วพอได้รับการแจ้งเตือนก็เลยต้องรีบเตรียมการป้องกันมาช่วยกันทำงานแข่งกับเวลาค่ะ
อ๋อเตือนค่ะเตือนเขาเตือนทุกระยะเพราะหลวงบ้านอย่างก็มาเตือนทุกระยะเจ้า ทุกระยะอันนี้ก็ได้ทรายจากเทศบาลมาช่วยเนาะเจ้าแต่ก็ช้าหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะมาเรื่อยๆ เจ้า ก็ก็ก็มาเรื่อยๆอยู่ค่ะมาเรื่อยๆอยู่จะว่าเพียงพอเลยก็ยังเนาะแต่ว่ามันมีหลายที่อะค่ะก็กระจายกันไป
ล่าสุดครับจังหวัดประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในโซนที่เจ็ดนะครับก็คือแขวงกาวิละแล้วก็แขวงเมงรายซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็อยู่ในอาณาเขตใกล้กับแม่น้ำปิงเก็บของขึ้นที่สูงครับป้องกันน้ำที่กำลังจะไหลมาเพิ่มในคืนนี้นะครับ ส่วนบริเวณสะพานนวรัตน์ซึ่งเป็นจุดวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาครับเริ่มมีน้ำผุดออกมาจากท่อส่งผลให้ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนมีน้ำท่วมสูงรถเล็กสัญจรลำบากนะครับด้านผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่ามวลน้ำก้อนนี้จะมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับทำให้ระดับน้ำที่สะพานนวรัตน์จะอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรแล้วก็จะอยู่แบบนี้ประมาณ สาม วันครับ
น้ำท่วมก็จะถึงโซนนี้ครับโซนเจ็ดอาจจะได้รับผลกระทบซึ่งตอนเช้าได้มีการแจ้งเตือนไปแล้วว่าให้เก็บของก่อนนะครับรถลาต่างๆหรือมีผู้ป่วยต่างๆนะครับปภ.ได้แจ้งเตือนว่าให้นำคนเหล่านั้นเนี่ยไปไว้ที่โรงพยาบาลหรือสถานพักฟื้นต่างๆนะครับ
มันมันท่วมแบบสัญจรไปมาได้หรือต้องตุนอาหารออกไปไหนไม่ได้
ผู้ป่วยติดเตียง ครับเรื่องอาหารต่างๆนี่นะครับทางเทศบาลได้เตรียมไว้แล้วครับถ้าสมมุติว่าถ้าท่านไม่ออกจากบ้านไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก็จะมีคนส่งข้าวส่งน้ำให้ท่านสามมื้อข้าวมีกินน้ำมีกินแน่นอนครับ
การบริหารจัดการน้ำตอนนี้เจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ครับได้เปิดประตูระบายน้ำทั้งหกบานนะครับที่ฝายกั้นน้ำปิงจุดนี้อยู่ที่ตำบลป่าแดดครับเร่งระบายน้ำลงสู่พื้นที่ตอนล่างนะครับส่วนเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนมีปริมาณน้ำเต็มความจุเก็บกักนะครับตอนนี้ทำให้มีน้ำไหลผ่านทางระบายน้ำฉุกเฉิน ห้าสิบถึงสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับจะทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ริมลำน้ำแม่งัดในตำบลบ้านเป้าตำบลช่อแลแล้วก็ตำบลอินทขินครับน้ำจะไหลเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงเวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปครับ